สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับรวยคุณทองหนึ่งหกแปด channel หลังจากที่ผมได้ลงรีวิวชมความงามของเจ้าสัวเจ้าคุณพัฒน์ที่จัดสร้างโดยบอยท่าพระจันทร์ เซียนพระอันดับหนึ่งของเมืองไทยไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพาชมบล็อกทองคำบล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดาต่างกันยังไงนะครับ สี่เหรียญนี้จะมีบล็อกทองคำอยู่สองเหรียญ แล้วก็บล็อกธรรมดาอยู่สองเหรียญ เราไปชมกันเลยครับว่าบล็อกทองคำจุดสังเกตจุดที่หนึ่งอยู่ตรงไหนนะครับ ด้านหน้าจะดูคล้ายๆกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนกัน จุดที่หนึ่งพลิกไปที่ด้านหลังครับ ด้านหลังของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ตรงขอบตรงนี้ครับ ขอบที่วิ่งบังคับขอบตรงนี้เนี่ยเนี่ยสังเกตดีๆ หรือถ้าใครมีลงกล้องดูได้เลยครับว่าจะมีจุดไข่ปลาหรือที่เขาแกะพิมพ์ไม่เรียบนะครับ ตรงนี้จะชัดเจนมากนะครับ ตรงลายกระหนกตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูครับ เห็นไหมครับ จุดไข่ปลาจะมีรอบๆเหรียญนี่ครับ บางบางจุดก็จะเป็นเส้นขีดเห็นนะครับ ชัดเจนไหมครับ เอฟ ซี เนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะชัดเจนมาก สี่ห้า สี่ห้า เม็ดเลยทีเดียวสำหรับจุดไข่ปลาเนี่ย นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ใครมีก็ส่องดูได้เลยครับผม นี่นะครับ จุดที่สองครับ จุดที่สอง จุดที่สองดูที่ลายกระหนกตรงนี้ครับ กระหนกตรงปลายลายกระหนกเนี่ย จะปลายของเส้นเนี้ยจะอยู่ที่ระหว่างหยัก หยักที่หนึ่งหยักที่สองนี่ครับ จะเลยออกไปไม่มาก นี่ครับ ปลายของลายกระหนกทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้าน เนี่ยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบล็อกธรรมดาครับบล็อกธรรมดาว่าลายกระหนกเนี่ยเนี่ยตัวนี้เรามองด้วยตาเปล่าเห็นชัดเลยครับ ลายกระหนกของบล็อกธรรมดา จะปลายของลายกระหนกตรงนี้นะครับ เนี่ยระหว่างนี้ลงมานี่หยักที่สองหยักที่หนึ่งหยักที่สองนี่ครับเนี่ยบล็อกธรรมดาจะเลยออกมามากเนี่ยทั้งสองด้านนะครับเนี่ยแล้วเส้นบังคับขอบตรงนี้ที่บอกบล็อกทองคำมีจุดไข่ปลาบล็อกธรรมดาไม่มีนี่ครับ เดี๋ยวผมลองกล้องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับบล็อกธรรมดาจะละเอียดกว่านะครับ ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวดูอีกเหรียญครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงระหว่างตรงนี้ที่บอกมีจุดไข่ปลานี่ครับตรงหยักตรงนี้ เนี่ยบล็อกธรรมดาไม่มีนะครับ เนี่ย แล้วก็ตรงลายกระหนกก็จะเลยเส้น ลงมาเยอะกว่าบล็อกทองคำครับดูบล็อกทองคำอีกทีครับผม เนี่ยบล็อกทองคำเนี่ยปลายของ ลายกระหนกจะอยู่ตรงระหว่างเส้นหยัก ขอบหยักที่สองนะครับ จุดที่สามครับจุดที่สามสังเกตด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็น ลายกระหนกด้านล่างนี่ครับลายกระหนกด้านล่างที่จะเลยเส้นหยักตรงนี้ นิดเดียวครับเนี่ยทั้งสองด้านนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ตรงปลายลายกระหนก นี่เป็นบล็อกทองคำนะครับไปดูบล็อกธรรมดานี่ครับ บล็อกธรรมดา เนี่ยจะเลยออกไปเยอะมากครับ สามจุดสังเกตแค่นี้นะครับ สำหรับบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำเนี่ยดูอีกเหรียญหนึ่งครับสำหรับบล็อกธรรมดา เนี่ยเลยออกไปนะครับ ตรงเส้นลายกระหนกนี้จะเลยออกไป เยอะมากเลยทีเดียว ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านบน และก็ด้านล่างนะครับ ไปดูบล็อกทองคำอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกเหรียญหนึ่งเห็นไหมครับลายกระหนก กับจุดไข่ปลานะครับดูจุดไข่ปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ชัดเจนมากครับ ลายกระหนกก็จะสั้นกว่า เนี่ยดูด้านล่างครับผมมีสามจุดนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่ๆหรือ เอฟ ซี ทุกท่านก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ